สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาชมไม้กระถางเล็กนะคะ3ชนิดนะคะ ชนิดที่1นี้นะคะ คือวาสนา9ชั้นนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง5นิ้วเองนะคะ เขาเป็นไม้ตระกูลวาสนา9ชั้น เป็นไม้มินิมอลนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะโตนะคะ ต้นนี้สวยงามมากนะคะ วันนี้ก็ได้โรยหินไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยงามนะคะ ส่วนต้นที่2นี้นะคะ คือพรมออสเตรเลีย นะคะ พรมออสเตรเลียนี้นะคะ ลายเหมือนไม่ใช่ของจริงเลยนะคะ แต่ว่าเป็นไม้ของจริงนะคะ เขาชื่อพรมออสเตรเลียนะคะ เป็นไม้ที่อยู่ในร่มนะคะ พรมออสเตรเลียค่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะ คือลิ้นมังกร แคระนะคะ ลิ้นมังกรแคระนะคะ เป็นไม้ที่ไม้ฟอกอากาศนะคะ แล้วเขาไม่ชอบน้ำมากนะคะ ถ้าอยู่น้ำมากนะคะ เขาจะเน่านะคะ ต้นนี้นะคะ คือลิ้นมังกรแคระนะคะ โดยรวมแล้ว3กระถางนี้นะคะ เป็นไม้ใน กระถางเล็กๆนะคะ กระถาง5นิ้วเท่านั้น เหมาะสำหรับ ที่จะอยู่ในร่มๆรำไรนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ